การฟ้อนนกกิงกะลาคำว่ากิงกะลาเนี่ยเป็นภาษาพื้นบ้านของคนไทยใหญ่แต่ที่นี่เนี่ยเมื่อเราเรียกขานกันว่ากิงกะลากิงกะลาเนี่ย มันก็เลยติดปากไปที่จริงอะถ้าคำว่ากิงกะลามันต้องเป็นผู้ชาย
อื
นะครับนั่นที่เป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นกินรีอันนี้ความเป็นจริงของมันแต่ว่าเราก็พูดติดปากไปเลยว่ากิงกะลากิงกะลา
ม อ๋อก็เป็นพูดติดปากไปก็จนพัฒนามาเป็นคำนี้นะครับเนาะเข้าใจอย่างนี้
ครับหลังๆมานี่ก็กิงกะลาก็เริ่มหายบอกว่าฟ้อนนางนก
ครับเชิญเลยครับ
ถ้าความเป็นมาของมันจริงๆคือมันจะประกอบด้วย3อย่างความเป็นธรรมชาตินะครับความเป็นศิลปะ
ครับ
และความเชื่อ คนไทยใหญ่สำหรับคนไทยใหญ่แล้ว 95% เนี่ยจะนับถือพระพุทธเจ้าหรือว่าเป็นศาสนาพุทธอยู่แล้วเพราะฉะนั้นกิงกะลาเนี้ย
ครับ
มีความเชื่ออยู่ตอนหนึ่งว่าเมื่อพระพุทธเจ้า ขึ้นไปโปรด พระมารดาที่ชั้นดาวดึงส์และลงมาตอนออกพรรษาที่คนไทยว่าวันเปิดโลก ที่นี่เนี่ยเมื่อพระพุทธเจ้าลงมาแล้วคนไทยใหญ่นิยมไปฟ้อนวันออกพรรษาเราเลยว่าการเริ่มต้นการฟ้อนนกกิงกะลาคือเป็นช่วงออกพรรษา ยังมีบางถิ่น บางที่ในราชฉานถ้าไม่ใช่ออกพรรษาเขาก็จะไม่รำแต่ว่าเมื่อครูสั่งคำมาถึง
อ๋อครับ
อย่างที่ประเทศไทยเนี่ยครูสั่งสอนมาตั้งแต่ปี41ก็ครูก็สอน แทบจะทุกเดือนนะครับ
ครับ
ถ้ามีคนให้ผมไปรำเนี่ยผมก็ไปรำทุกเดือนเดือนหนึ่งก็หลายครั้งเหมือนกันอย่างผมไปรำขันตกเนี่ย365วันผมไม่รอออกพรรษาครับถ้าเรารอออกพรรษาอยู่อย่างเดียวนี่นะปีหนึ่ง365วันให้ผมไปรำวันเดียวเนี่ยผมไม่ยอมครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นผมก็เลยสอนทุกวันทุกวันจนถึงผมสอนออนไลน์เลย
อ๋อ
แล้วก็ยังมี
ครับ
รูปแบบแอนิเมชันนะครับ
เอาแอนิเมชันอ่า
ที่ร่วมกับ ทางมช.แล้วก็เลยเป็นการฟ้อนนกกิงกะลาในรูปแบบสมัยใหม่
อ่าสุดยอดนะครับก็คือพวกครูสังคำเนี่ยบอกว่า จะไม่ยอมเลย
จะไม่ยอม
ถ้าหนึ่งปีเรารอรำวันออกพรรษาไม่ยอม
<laughs> ครับ
จะขอซ้อมน้องๆซ้อมตัวเองฝึกซ้อมแล้วก็จะรำทุกวันทุกโอกาสที่มีได้ทำเลยนะครับก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีมากนะครับที่เราได้เผยแพร่นะครับเนาะวัฒนธรรมศิลปะของชาวล้านนาของเรา
ครับ ครับผม
อยากถามน้องๆถามน้องบัวดีกว่านะครับว่าในฐานะที่น้องบัวเนี่ยเป็นเยาวชนคนรุ่นใหม่เนี่ยน้องบัวมีความคิดเห็นเกี่ยวกับการเผยแพร่วัฒนธรรมนี้ยังไงครับ
ค่ะก็จริงๆแล้วนะคะก็อยากให้คนรุ่นใหม่ได้เข้ามาเรียนที่นี่ค่ะแบบว่า เป็นการสืบสานวัฒนธรรมต่อไปด้วยเพราะว่าถ้าไม่มีพวกเราแล้วคนรุ่นต่อๆไปก็คงจะไม่ได้เห็นอะไรแบบนี้อีกแล้วค่ะ
นะครับก็เป็น น้องๆเยาวชนรุ่นใหม่นะครับที่ยังอนุรักษ์และก็สืบสานวัฒนธรรมอันดีนะครับทีนี้อยากทราบมุมมองนะครับในการส่งต่อวัฒนธรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นก้าลายไต ปอนนกกิ่งกะลาหรือว่าวัฒนธรรมอื่นๆนะครับอีกมากมายให้แก่คนรุ่นใหม่ครับพ่อครูมีวิธียังไง ที่จะส่งต่อให้กับพวกเขา
ก็ ความคิดของผม ง่ายๆก็คือถ้าไม่มีเมื่อวันเราก็ไม่มีวันนี้วันนี้ถ้าไม่มีวันนี้เราก็จะไม่มีวันข้างหน้านะครับความคิดของผมก็ตัวหนึ่งผมบอกว่าให้แต่ความรู้อุ้มชูแต่วิชาความศรัทธามาที่หลังครับถ้า
ครับ
ขอวิชาผมอย่างเดียวก็ได้ยังไม่ต้องศรัทธาในตัวผมก็ได้ถ้าว่าผมให้ความรู้อุ้มชูแต่วิชาของผมแล้วความศรัทธามันจะตามมาในระหว่าง น้องกับผมลูกศิษย์กับผมและเพื่อนๆกับผมทั้งหมดนะครับ
ครับ สุดยอดนะครับนี่ก็คือขอเสียงปรบมือได้ไหมครับให้กับสปิริตของอาจารย์ท่านนี้นะครับที่มีความตั้งใจจริงที่จะส่งต่อความรู้ศิลปะวัฒนธรรมให้กับเด็กๆรุ่นใหม่นะครับ